ธรค่ะ ตอนนี้มาที่แม่กิ้งนะคะ จากกาฬสินธุ์ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าทีมอีสานวันนี้มากี่จังหวัดค่ะ
สุดตามสำนึกดีค่ะเพิ่มสุขสังคมศิลป์ค่ะชื่อเล่นจริงที่ทางสามเพิ่มศิลป์ค่ะ มาจากกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้ก็จะมาส่งการบ้านพอดีก็มาช่วยดำนาที่นาอานิดหน่อยนะคะ
นั่นจำปึ๊บตลอด
เมื่อวานเมื่อวานก็ไปไปดูกล้ามาแล้วก็เอามาไว้ที่นา นาเขาก็เตรียมให้แล้วทีนี้ดำเราก็ช่วยกันหลายๆคนดำทีละห้าแถวดำดำมาเรื่อยๆ ก็ใช้วิชาความรู้ที่ได้มาจากภูผาฟ้าน้ำนะคะมาช่วยดำนา คือพวกเราก็มีมีหลายคนก็มีประสบการณ์ต่างๆกันก็แนะนำกันค่ะ ก็ช่วยให้ความร่วมมือในการทำนา ก็เป็นความสุขค่ะ มิตรดีสหายดีช่วยกันทำความดีก็มีความสุขค่ะประมาณนี้
เชิญชาวอีสานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับแม่กิ้งอีกครั้งนะคะค่ะก็จะเห็นนะคะว่าลักษณะของการร่วมแรงร่วมใจกันของในการทำกิจกรรมของชาวแพทย์วิถีธรรมของเราเนี่ย เราจะมีการแบ่งปันกันอยู่ตลอดเวลานะคะอะไรที่เรามีเราได้เราก็จะเอามาแบ่งหมู่นะคะเหมือนกับที่เมื่อกี้นะคะน้องปุ้ยก็พูดถึงเรื่องการเรียนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเราก็จะมีการแบ่งปันกันแล้วก็รวมพลังกันแล้วมันทำให้กิจกรรมของเราดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะอันนี้ก็คือพลังหมู่พลังอปริหารนั่นเองที่อาจารย์บอกว่าร่วมกันทำกิจนะคะร่วมกันทำอย่างมีความผาสุกค่ะอนุโมทนากับป้ากิ้งค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับกิจกรรมส่งการบ้านของเรานะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำทั่วโลกจริงๆนะคะ เรามาจากพี่ที่ จากพี่ออนเนาะอยู่ออสเตรเลียตามด้วยพี่พระสุขนะอยู่อินโด และตอนนี้ค่ะมาสู่สปปลาวค่ะ